อ้าว
เออไว้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ของมาแล้วครับ
พบกับพี่น้ำพี่ชัดเหมือนเดิม คลิปนี้ก็มาพี่น้ำมารีวิวให้ดูเหมือนเดิมค่ะ
ของเข้านะครับ เปิดกระสอบให้ดูนะครับผม ร้านเรา สามารถมาคัดของได้ยันเที่ยงคืนนะ ถ้ามีของ นะครับ
คือเราใช้ที่บ้านเป็นหน้าร้านเลยไง เปิดที่บ้านเลยอ่ะ
มีใบพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย
ถ้านัดแล้วเราก็รอเลย
ขอให้นัดอย่างเดียว ร้านเราคัดของได้ยันเที่ยงคืน ขอให้นัดไว้แล้วก็รอ
ถ้าไม่นัดเราก็จะนอนก่อน
หลังเรียกเลิกงานได้เลย อ่า ใครเลิกงานมาคัดก็ได้ นะครับ
คือที่ร้านเราจะมีเกรดเดียวนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูว่าก็ตามคลิปอะที่เราทำทำเออที่ที่ถ่ายทำให้ดูก็คือศึกษาจากพ่อค้ามือใหม่อะศึกษาเราจากคลิปได้เลย
รูปแบบเป็นไง ถ้าชอบกลุ่มนี้แบบนี้ ยี่ห้อนี้
เออ กลุ่มนี้กลุ่มนี้
อ่า เราก็เป็น Nike Adidas อ่ะ ของแท้นั่นแหละ แต่เป็นมือสองรุ่นเก่า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อ่า
นะ
โยนไปทางนี้
มันมันก็จะมีแบบเดียวคู่เดียว
อ่า
นึกออกไหม มันเป็นมือสองไง มันจะมีแบบเดียวคู่เดียว ถ้าจะเอาแบบนี้ทั้งแบบห้าสิบคู่มันก็เป็นไปไม่ได้ไง มันก็จะไม่มี
เอาเป็นว่าใครสนใจคลิปนี้ก็มาคัดของได้ยันเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อเมื่อกี้
ถ้ามีของแล้วนัดไว้นะครับ ถ้าใครไม่ได้นัดก็ จะมาคัดตามแบบว่าที่ตัวเองว่างก็ต้องดูว่ามันมีของหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้านัดไว้มีของแน่นอน คือนัดหมายถึงนัดว่าจะมาพรุ่งนี้สามโมงเนี้ยมีของแน่
ถ้าถ้านัด อ่าก็คือปั๊วปั๊วเลยอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เราจะไม่นัดใครซ้อนแค่นั้นเอง
เราจะแบบว่าไม่ไม่ได้นัดใคร
มือใหม่หัดขายขอให้นัดไว้แค่นั้นเองนะครับผม
ไนกี้
อ่าโชว์ไปเรื่อยพี่น้ำโชว์ไปเรื่อย ให้พี่น้ำดูของเนี่ยไม่ว่าเป็นไนกี้บานเลยไนกี้บานเลย
ไนกี้อีกแล้ว อาดิดาสค่ะ สี่สาม ไนกี้ รีบอก ก็เหมือนเดิมแหละยี่ห้อหลักๆล้วนเลย ไนกี้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นผู้ชายอย่างเดียว อ่า ไนกี้อีกแล้วเห็นปะหยิบมาคือมีแต่ไนกี้อ่ะ กี่คู่ติดแล้วเนี่ยเห็นปะไนกี้
ไนกี้ไอดิดาสของเราจะเยอะนะครับ เป็นรุ่นพวกนี้นะ เป็นรุ่นกลุ่มนี้เป็นของแท้นะครับ แต่เป็นรุ่นเก่าคู่เดียวจะแบบเดียว นะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องของปลอม เพราะว่าของปลอมมันจะมาเป็นตัวชนช็อปอะไรเงี้ย มือสองของปลอมอาจจะมีแต่ก็น้อยมาก
ใหม่ๆอ่ะรุ่นใหม่ๆอืม
เพราะน้อยมาก
เป็นรุ่นใหม่
ใช่ ของเรานี่จะเป็นรุ่นเก่านะครับ แล้วจะเป็นคู่เดียวแบบเดียว เบอร์เดียวไซส์เดียวแบบเดียวเห็นไหมจะไม่ค่อยซ้ำอ่าจะมาต่างกันที่ไซส์ นะก็จะแตกต่างกันออกไปแต่จะมีหลากหลายยี่ห้อแต่จะเน้นเป็น Nike Adidas เป็นหลักนะครับร้านเราส่ง ส่วนใครที่ชอบกลุ่มที่เรารีวิวอยู่ก็ติดต่อมาได้เลย ร้านเราเปิดยันเที่ยงคืน
เบอร์โทรอยู่หน้าจอนะคะ
เที่ยงคืนหมายถึงว่าคุณนัดไว้นะไม่ใช่อยู่ดีขับรถมาจะมาเที่ยงคืนคือคุณนัดว่าจะมาสามทุ่มจะมาสี่ทุ่มจะมาคัดขอให้นัดไว้ก่อนอะไรประมาณนี้
อืม
เพราะว่ามันจะได้มีของแต่ถ้าไม่นัดไว้เราก็ไม่มั่นใจว่าของเราจะโดนตัดไปมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
มือใหม่หัดขายก็ พยายามมาคัดของก็นัดนัดกันนิดนึงแค่นั้นเอง มือใหม่หัดของหัดขายต้องนัดนะครับคือเรายังไม่เคยซื้อขายกันเนี่ยจะยังไม่รู้สำหรับมือเราจะพูดถึงมือใหม่ก็คือว่าพยายามโทรนัดเอาไว้ว่าพรุ่งนี้จะมาคัดนะเย็นนี้จะมาคัดนะสองทุ่มจะมาคัดสามทุ่มจะมาคัดเงี้ยจะเป๊ะ
Adidas
นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าจะถามรายละเอียดพยายามโทรผมจะตอบได้ละเอียดกว่า
เออ อีกอีกอย่าง
พยายามผมจะพยายามโทรผมจะตอบได้ละเอียดกว่า
อ่ะ อันนี้ Nike ค่ะ
จะชัดเจนมากกว่านะครับผม ถ้าตอบไลน์ถามทางไลน์บางทีขับรถอยู่พิมพ์อะไรมันไม่ค่อยละเอียดก็โทรถามได้เลยถ้าไม่ว่างเดี๋ยวผมโทรถามโทรกลับไปให้ แต่ถ้าถ้าว่างตอบทางไลน์ผมก็ตอบได้
Nike
ร้านเราที่ต้องนัดก็เพราะว่ามันมันมีลูกค้า
แล้วก็ Nike ค่ะ
ลูกค้าหลายเจ้าประมาณนี้ บางทีลูกค้าเขานัดไว้แล้วผมก็นัดซ้อนไม่ได้อะไรประมาณนี้พอนัดคอซ้อนมันก็จะไม่มีของของก็จะโดนตัดไป
Fila Reebok Reebok Reebok
นะครับมือใหม่หัดขายสำหรับคลิปนี้
Puma
มือใหม่อยากขายรองเท้ามือสองพยายามนัดที่จะเข้ามาคัดนะครับ
Adidas ค่ะ
และร้านนี้จะเปิดยันเที่ยงคืนใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะเลิกงานมานัดมาสามทุ่มสี่ทุ่มคุณมาได้หมด
Fila
ยันเที่ยงคืน
Fila ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาห้าทุ่มเที่ยงคืนเท่าไหร่แต่หนักๆสุดก็จะอยู่ที่สามทุ่ม
สี่ทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่มมี
Reebok
เหมาะสำหรับคนทำงาน
อืม เลิกงานก็มาได้ขอให้นัดค่ะ
อ่าใครทำงานไม่ต้องกังวลเลย
New Balance นะคะ
ขายส่งพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้กำหนดเวลาว่าต้องแปดโมงแล้วห้าโมงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
<laughs>
เพราะฉะนั้นขายส่งคือคุณมาคัดได้ตลอดเวลาเราใช้ที่บ้านเองเป็น
Lacoste
หน้าร้าน
แล้วก็ Fila ค่ะ
ถามว่าทำไมไม่ไปเช่าข้างนอกก็เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ผมจะเช่าทำไมที่บ้านตัวเองเบ้อเร่อเลย
Reebok
ที่เก็บของเต็ม ข้อที่หนึ่งเลยทำไมไม่ไปเช่าข้างนอกพี่มันจะได้สะดวก ตอบเลยว่าเช่าข้างนอกไม่สะดวกและไม่มีตังค์
<laughs> Adidas
<laughs> สมัยนี้ก็ต้องประหยัดแล้วเต็มที่แล้ว เอาลงรถเลยเปิดกั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
Nike Air ค่ะ คือทุกคนนะนี่สองร้อยห้าสิบมีที่ไหนอะร้านเรามีไง
บางคนถามไอ้พี่ทำไมส่งถูกมัน มันของปลอมเปล่า คือผมว่าร้อยกว่าบาทมันก็ส่งตามราคามันนั่นแหละผมเอากำไรน้อยๆแต่อยู่ได้นานๆพออยู่ได้นั่นมา
ไม่ มือใหม่ๆเขาจะชอบสงสัยไงเขาก็ถาม
เพราะว่าถ้าผมไม่ตั้งส่งอยู่ประมาณร้อยเก้าสิบเหมือนที่โรงเกลือ สระแก้วอ่ะที่อรัญอ่ะร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยยี่สิบ หรือว่าร้อยแปดสิบอะไรที่มันมากกว่านี้ร้อยเก้าสิบแบบผมว่ามัน กำลังซื้อคนมันไม่มีละ
มันมันขายยากไงนานๆเอาของมาแช่ไว้เหอะทีเนี้ย
ไม่ไม่เราขายจำนวนเยอะๆแต่กำไรน้อยๆพออยู่ได้ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ น้อยๆเดี๋ยวมันก็เยอะเอง
ช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีนะใครที่ไปขายของอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะขายอะไรแล้วแม่งขายไม่ดีอ่ะผมบอกเลยว่าแม่งมันเป็นที่เศรษฐกิจเลยล่ะใช่ป่ะ ทุกอย่างเนี่ยของกินยังเสร็จเลย คนมาเปิดร้านเอาไปด้วยไงเอาร้านเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออของกินน่ะ
ถนนเส้นเดียวเมื่อกี้ผ่านมามีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่หกร้าน
ใช่
ห่างกันไม่ถึงขีดถึงสิบโลไม่ถึงนะน้ำนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เส้นเดียวทั้งเส้นเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือหกล้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือหกร้าน ฝั่งเดียวกันหมดเลย แต่คนกินเท่าเดิม แต่คนเปิดเพิ่มขึ้นมันจะไปอยู่ไง
อืม
ใช่ป่ะ
แข่งกันเปิดอ่ะ
คนนะเออ ตลาดตลาดหนึ่งเนี่ยชุมชนเนี่ยมันมีอยู่ประมาณเดินเย็นหนึ่งเนี้ยอยู่ประมาณ ชุดเดิมเท่าเดิมแต่ร้านดันเปิดเพิ่มขึ้น
ใช่
ขายซ้ำกันเพิ่มขึ้น
ซึ่งคนขายอ่ะเท่าเดิมแล้วก็หน้าเดิมๆอืม
มันก็แย่งกันนะมันก็เลยรู้สึกว่าขายไม่ดีไง ใช่ป่ะ แล้วรองเท้าเหมือนกันเวลาไปตั้งเนี่ยแต่รองเท้ามันมันแตกต่างคือรองเท้ามือสองมันแบบเดียวไซส์เดียวคู่เดียวมันรูปแบบแค่นั้นเองแต่การขายสมมติว่ามีร้านขายลูกชิ้นอยู่อยู่สองร้าน
รูปแบบอืม มันอยู่ที่
คุณเห็นเขาขายดีแล้วคุณไปขายเพิ่มอีกร้านนึงเป็น สามร้านแต่คนซื้อมันเท่าเดิมไง
อืม
มันก็จะรู้สึกว่าคนซื้อน้อยลงไม่ใช่ คนเปิดร้านเพิ่มขึ้น คนเปิดเขาไม่ได้ดูอะคนคนที่อยากขายไม่ได้ดูว่าสินค้าตัวนี้มันมีหรือยังอะไรประมาณเนี้ย
อัมโบ ซึ่งในการซื้อการขายก็ใช้วิจารณญาณนิดนึง
อ่ารองเท้าเนี่ยมันไม่ซ้ำไซส์ค่อยหนึ่งไซส์ไม่ซ้ำ
ไนกี้ค่ะ
สอง
รูปแบบ
รูปแบบไม่ซ้ำเพราะหนึ่งยี่ห้อมันมีเป็นสิบสิบรุ่นเลย
ดิเซนเต้
ยิ่งรุ่นเก่าๆนี่ไม่ต้องเอ่ย
เซนเต้
อ่าเดซเซนเต้อย่างเงี้ยเห็นปะรองเท้าก็จะแตกต่างออกไป <coughs> อันนี้อธิบายให้ฟังเล่นๆใครที่คิดจะค้าขายก็ ดูตลาดก่อนคนเดินเท่าเดิมแล้วเขามีของอะไรขายอยู่แล้วคุณไปขายเพิ่มแต่เป็นของซ้ำๆอ่ะ
ไนกี้ ไนกี้
คนซื้อมันก็จะกระจายจะรู้สึกว่าขายไม่ดี
อาดิดาส แล้วก็ New Balance อ่าตัวใหญ่เว้ย ซีซี New Balance ค่ะ ไนกี้อีกแล้ว อาดิดาส พื้นสวยมาก Air Max Air เนี่ยจะไม่แตกนะ Air ไม่แตก แล้วก็ไม่มีขาดเย็บ หน้าเท้าเนี่ยจะไม่มีขาดเย็บ
ร้านเราไม่เอาเจ๊ตัดต่อพื้นมี ปะผ้าข้างในให้สวยงามมีเก็บสีให้เนียนมีไม่ใช่เก็บสีจาก
มี อืม
จากรอยขาดนะเป็นการซักแล้วด่างก็จะเก็บสีอันนั้นปกติของรองเท้าทุกทุกเกรดทุกกลุ่ม นะครับ
Adidas ตอนนี้ Prospect อ่า ยี่ห้อไม่ดังมากแต่ขายดีมาก
ทรงมันสวย
ขายดีมากเวอร์ Adidas ค่ะ บางตัวยี่ห้อดีนะ แต่ว่าทรงมันไม่สวยไง บางตัวยี่ห้อมันไม่ดีแต่ทรงมันสวยมาก แล้วขายดี ฟิลลงฟิล่าอ้วนตอนนี้มาแรง แซงทางโค้งเลย Adidas ค่ะ อ่ะ คือตัวนี้ตัวเทพเลยนะ ตัวเทพแล้วก็ตัวแพงมาก
Fresh Perry
เอสเพอรี่
เออเอส Perry ตัวนี้
ตัวนี้ เอสเพอรี่ อ่า ถ้า Fred Perry นั่นคือตาลวงข้าว แต่อันนี้คือ เอสเพอรี่ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าทรงเรียว อย่างเงี้ย คัดไปเหอะ เมื่อไหร่ก็ขายได้ ขายได้แน่นอน แล้วก็ออกง่ายด้วย ทรงเนี้ย จำไว้เลย ไนกี้ทรงเรียว ถ้าทรงเนี้ยเขาจะออกสปอร์ต เขาเรียกว่ากีฬากีฬา เออ ไนกี้สปอร์ต อ่า แล้วก็ทรงอ้วนๆ เดี๋ยวนี้มาแรง ต่อให้เป็นยี่ห้ออะไรก็ช่าง ให้มันเป็นทรงอ้วนๆอ่ะ ขายดีมาก โอ้ย ไนกี้ค่ะ แม่เจ้า ไนกี้ แล้วก็ Adidas เห็นปะ ต่อให้เป็นยี่ห้อเทพนะ บางตัว ทรงมันก็สู้แบบว่า ไอตัวเทพๆไม่ได้ไง อะ Air Max ค่ะ
อืมเยอะอืมสวย
Reebok ตอนนี้นักศึกษาเปิดเทอม สีขาวสีดำจะขายดีมาก
เออใช่
ใครที่ขายโซนที่มี
วัยรุ่นวัยรุ่นจะเน้นเป็นสีขาวกับดำแค่นั้นเอง แค่นั้นเองจริงๆนะ
Adidas
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อรองเท้าเนี่ยถ้าซื้อไนกี้พยายามเป็นก็เป็นดำลายขาวแค่นั้นเอง ขาวลายดำถ้าเป็นฟีล่าอ้วนก็จะเป็นขาวลายดำเพราะนักศึกษาจะใส่วัยรุ่นจะใส่อ่ะ
ไนกี้
ผมก็ไม่รู้เพราะอะไร เปอร์เซ็นต์การขายอ่ะสีขาวสีดำเนี่ยดี
ไนกี้ค่ะ
สีดำก็คนทำงานก็ใส่ได้แล้วเป็นแบรนด์ด้วยมันจะขายง่าย เอาไปขายขายอยู่สองร้อยกว่าบาท
ฟิล่า
ถ้าใครที่ขายไม่ดีให้เน้นอย่างหนึ่งก็คือพยายามหาตลาดที่มันดีๆอ่ะ บางทีตลาดมัน มันไม่ได้ให้ของสวยขนาดไหน
ไนกี้ค่ะ
มันก็จะขายลำบากแต่ไม่ถึงก็ขายไม่ได้นะมันก็จะขาย
ช้าไง
ช้าอืมเราพยายามถ้าเราเปิดร้านอยู่กับที่อ่ะ
อืม รีบอก
จะเสียเปรียบร้านที่เคลื่อนที่ผมจะพูดให้ฟังเนอะ
ตรงตรงไหนที่คนชุกชุกชุมชุมอ่ะ เอาไปขายได้แน่นอน หน้ามอ หน้าโรงงานสถานที่แบบที่มีโรงงานเยอะๆตามนิคมอะไรอย่างเงี้ย แกปป้าค่ะ แล้วก็ Adidas อืม Adidas ค่ะ ไนกี้
เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องการเปิดร้านแต่คลิปเนี่ยผมจะบอกมือใหม่หัดขายพยายาม ที่จะซื้อของไปขายให้นัดเพราะว่ามันจะมี ทุกๆทุกคนที่จะมาซื้อรองเท้าขายส่งอ่ะมันจะไม่เหมือนขายปลีก อธิบายให้ฟังก็คือจะต้องต้องนัด เพราะว่าของที่มาลงอ่ะ เอ่อวันนี้มีของมาลงเนี่ยแล้วก็นัดไว้ว่า นัดวันที่ของลงอ่ะที่ของเยอะอ่ะอย่านัดวันที่ตัวเองว่างเพราะมันบางทีมันไม่รู้หรอกว่า ฝนตกผมจะซักได้มากแค่ไหนซึ่งตอนเนี้ย เอ่อวันนี้มาห้ากระสอบใช่ไหมน้ำอันนี้เป็นช่วงกี่โมงบ่ายด้วยใช่ไหม ช่วงบ่ายเลยซึ่งเมื่อเช้าไม่มีเลยถ้าเป็นปกติว่าปลายฝนต้นหนาวหน้าแล้งอะไรเงี้ยเช้าต้องมีบ่ายต้องมีใช่ป่ะตอนนี้มันกลายเป็นมารอบเดียวใช่ไหมสองวันมารอบเดียว
ใช่ ใช่
สองวันมาแค่ห้ากระสอบเงี้ยเพราะมันซักไม่แห้งฝนมันตกไงก็อย่างเช่นสองวันนี้ฝนมันตกทั่วประเทศใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ไม่มีไม่มีของมา เอ้ยพรุ่งนี้ เออมีมาน้อยมาสองสามกระสอบใช่ไหมซักซักไม่ค่อยแห้ง
New Balance ค่ะ
อ่า ถ้าใครเห็นคลิปกันก่อนเนี่ยคือถ่ายทุกอาทิตย์เลยนะพยายามแต่อาทิตย์นึงผมไม่ได้ถ่ายของเข้าทุกวันแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะบางบางครั้งก็นัดวิดีโอคอลลูกค้าไปเลย ที่อยู่ต่างจังหวัด
ไม่บางทีของมันลงช้า บางทีบอเรานัดลูกค้าไว้แล้วอย่างเงี้ย มันก็ถ่ายไม่ทัน
เราก็ไม่ได้ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย เราเนี่ยอย่างเงี้ยของมาสอบยังไม่ได้ไม่ได้นัดลูกค้าจะมาเย็น
Adidas ค่ะ
เย็นเย็นมืดๆวันนี้ที่นัดไว้เราก็มีเวลามาถ่ายแค่นั้นเองแต่อาทิตย์หนึ่งเราจะพยายามลงประมาณหนึ่งคลิปหรือสองคลิปแต่พยายามลงทุกอาทิตย์
พูม่า แต่ของเข้าทุกวันแหละวันธรรมดานะ
ถ้าอ่าคือคือเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาอีกแต่ไม่ได้ถ่ายให้เข้าใจอย่างนี้แต่ให้นัดได้อ่า
ใช่ อืม ก็คืออาทิตย์หนึ่งจะพยายามลงสองสองครั้งอ่ะสองคลิปสองคลิป
สองครั้งพยายามถ้าไม่ได้หนึ่งคลิปแต่ถ้าเป็นรายการในช่องเราที่มันเป็นแนะนำตลาดนู้นตลาดนี้หรือสินค้าที่เป็นราคาส่งนอกเหนือจากรองเท้ามือสองอ่ะก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เราจะลงแค่นั้นเองเป็นตลาดไหนที่มันมีของถูกอะไรของแปลกอะไรเงี้ยเราก็จะไปถ่าย
ไนกี้ ใช่ ฟิล่า
ใครติดตามเราไว้ก็จะ มีสองสองสองอย่างก็คือรีวิวรองเท้าร้านตัวเองในวันธรรมดากับเสาร์อาทิตย์เราพยายามลงนะที่เราไปถ่ายทุลงทุเรียนเนี่ยเราพยายามจะลงเสาร์อาทิตย์นั่นเลยเนี่ยพยายามที่สุดเลยถ้าฝนไม่ตกแล้วเราออกไปได้นะ
โปรสเปก อืม ช่วงนี้หน้าฝน
ใช่
รีบอกค่ะ เห็นไหมทุกคนถ้าไม่ไม่ดันทรงแล้วมันจะไม่สวยเลย ไม่มีราคาเลย
ถึงบอกว่าคลิปมันก่อนเราพยายามใช้ดันทรงมันจะ
มันจะแบบ เหี่ยวเหี่ยวแห้ง
อย่าอย่าลืมเรื่องการใช้ดันทรงนะ
ๆไนกี้
พยายามลงทุนซื้อดันทรงหน่อยอันละยี่สิบบาทเงี้ยของใหม่ใช้แล้วมันใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติ
Stan Smith ค่ะ
มันจะทำให้พอดันทรงแล้วมันจะเก็บง่ายขึ้นทรง
นันทรงอ่ะซื้อครั้งเดียวใช้ไปเหอะเป็นสิบปีอ่ะ
อ่า
แล้วก็
เก็บง่ายด้วย
Adidas นะคะซูเปอร์สตาร์ค่ะ
เก็บง่ายวางง่ายขนย้ายง่ายหรือขึ้นทรง
วอชเชล
ราคาดู
โปรสเปก
ดูดี รูปทรงดูดี โอเค แต่มือใหม่หัดขายสำหรับคลิปอย่าลืมนัดนะครับ
อ่ะแล้วก็ แกปป้า
จะมาวันไหนพยายามนัดนะครับ เพราะเราถ้าเรานัดช้าคนอื่นนัดไปเราก็ต้องขยับไปเรื่อยๆ จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ถึงเสาร์นะวันอาทิตย์ไม่ค่อยนะวันอาทิตย์ไม่ค่อยเพราะว่าขนส่งปิด
ไนกี้ค่ะ
วันเสาร์นี่เป็นบางวันนะ แต่พยายามจะเปิดนะ ถ้าใครว่างก็อยากจะมาวันเสาร์ก็ได้ แต่แนะนำสำหรับคนทำงานนะครับผม
ไนกี้
เปิดยันเที่ยงคืนนะร้านเรา
ถ้าเรามีของเราก็เปิดวันเสาร์อาทิตย์อะ <laughs> เราไม่มีของ
วันอาทิตย์ไม่ค่อยเปิดจะเปิดวันเสาร์ ก็คือเปิดได้ร้านเรามาได้ยันเที่ยงคืนใครที่เลิกงานแล้วหลังห้าโมงมาได้เลย
เปปเปอร์แพน
กลับบ้านกินข้าวเรียบร้อยแล้วทุ่มสองทุ่มออกจากบ้านมาเจอกันได้ เพราะว่ามันจะโล่งถนน
นิวบาลานซ์ นิวบาลาน
ใครที่อยู่โซนกรุงเทพหรือว่าทางไหนก็แล้วแต่ เราอยู่เขตศาลายานครปฐมนะครับผม ติดกรุงเทพนี่แหละ ติดนนท์ติดกรุงเทพระหว่างชายแดนเลยเขตศาลายาแถวมอมหิดล
ไนกี้
ใครสนใจก็ทักมาได้แล้วมือใหม่ผมขอเน้นนิ่งๆนะครับ พยายามนัด นัดนะ แล้วถ้าเกิดว่าส่งไลน์แล้วตอบไม่ละเอียดพยายามโทรเลย เราโทรหากันจะตอบได้ละเอียดมากกว่า
ไนกี้นะคะ คือที่เปิดมาทั้งกระสอบเนี่ยถ้าจะเป็นไนกี้ทุกคู่ Under Armour โอ้โหไซส์ใหญ่ไหม
ก็มีหลุดมาครับ under
เฮ้ย จริงเหรอสามสิบจุดห้า
ก็จะเป็นงานพวกนี้เลย คุณจะดูกี่ครั้งกี่คลิปก็จะเป็นงานพวกนี้
อืมก็คือมีเกรดเดียวไง
ใครมาก็จะเจองานพวกนี้ ส่วนคุณจะเลือกได้มากน้อยแค่ไหน ชอบมากแค่ไหนก็แล้วแต่ลูกค้า
อืม
แล้วเราคัดได้ คุณคัดได้ของได้ยันเที่ยงคืนอ่ะ
ใช่ค่ะ
หัวข้อคลิปนี้เลยเราขึ้นไปเลยนะ ร้านนี้ ลูกค้าสามารถมาคัดของได้ยันเที่ยงคืนนะครับผม
ถ้านัดแล้วเราก็รอแต่ถ้าไม่นัดเราก็นอนเลยนะ
ร้านนี้ลูกค้ามาคัดของได้ยันเที่ยงคืนนะครับ
Fila ค่ะ Fila อ้วน ตัวเนี้ยทุกคน เนี่ย มาแรงแซงทางโค้งมาก ขายดีมากเวอร์เลย ขายดีหนักมาก Fila อ้วน ไม่ว่าเป็นทรงไหนให้เป็นทรงอ้วนๆอ่ะ บางทีลูกค้าก็ไม่ได้เกี่ยงยี่ห้อนะ ขอให้เป็นทรงอ้วนอ่ะไนกี้อีกแล้วเห็นไหมสี่สองค่ะ
อืม
คือคลิปเนี้ยไซส์ใหญ่ล้วนเลยนะ ไซส์ผู้ชายอ่ะ ไม่ใช่ไซส์ใหญ่ คือไซส์ผู้ชายเลย
ถ้าใครดูในหลายคลิปจะเห็นว่าของมันจะวนๆอยู่อย่างเงี้ย ก็คือกลุ่ม เป็นร้อยๆแบบเหมือนกันนะจะอยู่กลุ่มสไตล์นี้ ของเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นกลุ่มที่เราคัดอย่างเดียวเสมอไหร่มันมันมีกลุ่มของอากาศด้วยนะ อย่างเช่นถ้าเราคัดจากโกดังใหญ่เนี่ย ช่วงนี้หน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> พอเป็นปลายฝนต้นหนาวก็จะมีงานผ้าผสมมา
อืมใช่ใช่ใช่
บางทีปลายฝนต้นหนาวพอหน้าหนาวไปเลยอ่ะ ก็อาจจะมีสไตล์ Converse มาหลุดมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วแต่
อืม ใช่บางรอบก็จะเป็นแบบงานผ้าไปเลย
แต่แต่ตอนนี้มันเป็นงานนี้อยู่อ่ากีฬา
กีฬาอืม งานประเภทเนี้ย
กีฬากับลำลองใส่เที่ยวจะเยอะ
อืม
สีขาวดำเรามันมาตรฐานหนึ่งร้านเราเยอะ
ไนกี้
ของแท้นะเป็นรุ่นเก่าของแท้นะครับ
แท้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าจะเป็นของปลอมเพราะว่ารุ่นเก่าของปลอมค่อนข้างหายาก คู่บางคู่เนี่ยมีอายุ นานมากหลายปีเป็นรุ่นเก่าๆเพราะถ้าเป็นตัวก๊อปที่เป็นมือสองมันจะเป็นรุ่นใหม่ชนช็อปอ่าแล้วจะเป็นมือสองให้คุณระวังให้ดีนั่นแหละที่คุณต้องระวัง ต้องดูให้เป็นแต่รุ่นพวกนี้มัน ฐานผลิตบางทีมันมี Converse Made in Thailand ก็มี ยังมีอินโดนีเซียก็มีอย่างเงี้ย
อินโด
อันนั้นคือฐานผลิต Made in China Made in เวียดนามอะไรแล้วแต่
เวียดนาม
แต่มันเป็นรุ่นเก่าอันนี้คือฐานผลิตเพราะถ้ามันจะเป็นของปลอมตัวก๊อปมันจะต้องมีหนึ่งเอ่อ
มันคือฐานผลิต เออ
หนึ่งแบบมีสิบกว่าคู่หรือยี่สิบคู่นั่นนั่นคือปลอม
ก็คือมีครบทุกไซส์ อ่า
อ่าประมาณนั้นอาจจะครบทุกไซส์
ฟิล่าค่ะ
แต่เนี่ยคือคู่เดียวแบบเดียวเพราะฉะนั้น
อืม
แล้วเป็นรุ่นเก่าคือแบบเดียวแบบ Fila เบอร์นั้นมีสามเอ่อรุ่นนั้น จากห้าร้อยคู่อาจจะมีอยู่ประมาณสิบเอ่อเขาเรียกว่าคู่เดียวไซส์เดียวอ่ะแบบเดียวด้วยสีเดียวอะไรเงี้ย
อาดิดาส
อ่าอย่างเงี้ยก็จะมีคู่เดียวหรือสองคู่อะไรแค่นั้นแต่ไซส์ก็ต่างกัน
อืม
เป็นของแท้ของแท้
พยายามพูดให้มันชัดเจนให้ละเอียด
พยายามชัดเจนเราเพื่อว่าไว้ไว้ดูคลิปไว้เป็นแนวทางมันจะได้เอ่อคนที่อยากขายรองเท้ามือสองแล้วเป็นมือใหม่เนี่ยก็จะได้เข้าใจแล้วก็อธิบายไปด้วยใครไม่เข้าใจก็พยายามไลน์ถามหรือโทรถามได้ถ้าไลน์ถามตอบไม่ละเอียดให้โทรถามเลย
อืม ใช่ ฟิล่า ไนกี้ค่ะ
เพราะว่ามันจะตอบบางทีขับรถขับลากันเงี้ยมันมันพิมพ์ไม่ได้ ใช่แล้วมันมันตอบได้แค่ประโยคนึงไม่ชัดเจน
แล้วก็ไนกี้
มันจะคุยกันทางโทรศัพท์ถ้าใครอยากถามรายละเอียดหรือว่าจะนัดเนี่ยก็ โทรมาก็ได้ทักไลน์ก็ได้หรือนัด ก็อย่างบอกแล้วถ้า โทรมันจะละเอียดกว่า
Air Max
ก็นัดมาเลยว่าอยากคัดของเดี๋ยวสามทุ่มวันนี้ไปนะพี่สี่ทุ่มวันนี้เราเปิดยันเที่ยงคืน
อ่าชูเพนค่ะ
เพราะจริงๆก็ไม่มีใครห้าทุ่มเที่ยงคืนไม่ค่อยมีใครมา
ชูเพน
แต่เราพูดไว้ประมาณประมาณ มือใหม่หัดขายสำหรับมือคลิปนี้ก็จะบอกว่าพยายามนัด
ไนกี้
จะได้คัดของแน่นอน
ไนกี้อีกแล้ว
คือในไลน์บางทีมันเป็น call center มันเป็นแก๊ง call center หลอกถามเยอะแยะมากมายมันมันมีผมโดนมา
โดนทุกวัน
บางทีใครที่ถามแล้วขอขอเบอร์โทรไม่ได้ผมตีเป็น call center เลยนะ เพราะว่ามันพอถามแล้วติดต่อไม่ได้อะหรือไม่โทรกลับหรือว่าอะไรแบบให้เบอร์ขอเบอร์โทรแล้วไม่ให้อย่างเงี้ยมันแปลกมันแปลกไง มันแปลกซึ่งร้านค้ามันโดนกันเยอะไงมันเขาก็จะไม่ค่อยค่อยรับกัน
รีบอก
เพราะฉะนั้นอย่าโกรธกันถ้าเกิดว่าเราขอ enter แล้วบางทีเราต้องปฏิเสธเลยเพราะว่า มันมันไม่ชัดเจนอ่ะมันขอเบอร์โทรไม่ได้มันแปลกว่ะ มันแปลกนะ
เราเราจะโทรกลับนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่โทร
มาเราโทรกลับเพื่อทักคุยรายละเอียด
อืม
มันมันดีกว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์มันไม่ละเอียดพอ
Adidas
อ่ะมันมีนะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อนผมโดนมาแล้ว
เนเซนเต้ค่ะ
เออหลอกถามนู่นถามนี่ถามนี่แต่ไม่ได้เสียตังค์นะหมายหลอกถามนู่นถามนี่เพราะฉะนั้น เอออย่าไปเล่าเลยมันมีแล้วกันแต่มันมี ก็เหมือน ส่งลิงก์ส่งมาส่งลิงก์
Nike Air
<laughs> กด ก็เลยตัดใจไม่คุยเลยอ่ะเพื่อตัดปัญหาไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็เตือนทุกคนด้วยว่าเราให้ระวังให้ดีประเภทคุยไลน์แล้วแบบ ต้องระวังแค่ระวังแค่นั้นเองผมแค่ระวังทุกคนต้องระวังมันเดี๋ยวนี้แม่งหลอกกันง่ายอะไรเงี้ย
Adidas ค่ะ สวยมาก
เอาเป็นว่างานเนี้ยที่พี่น้ำหยิบเนี่ยให้มารีบอกแบบนี้ก็มีคู่เดียวเนี่ยในห้ากระสอบเนี่ยอันนี้เปิดไปประมาณ
Reebok สี่แล้ว
สี่ละกระสอบสี่ละ จำไม่ได้ด้วยมันมาอะไร น่าจะประมาณ
Under Armour
ไอ้ห้ากระสอบก็สองร้อยเศษๆได้มั้งได้มั้ง
ได้ได้ได้สองร้อย
ได้สองร้อยเศษ แล้วที่เปิดมาเนี่ยถ้าจะเห็นเนี่ยจะเป็นเบอร์ผู้ชายล้วนนะ
ผู้ชายหมดเลย
คู่เล็กผมหมดไปแล้วนะ ที่ว่าคู่เล็กถามหากันเนี่ยมัวแต่ถามกันอย่างเดียวจะไม่มีแคลไม่มีใครทักมาสักทีถามเดี๋ยวมีคู่เล็กไหมเราเราก็บอกว่ามี แต่ก็หายไปแล้วก็พอผมขายไปแล้วก็ถามว่าอ้าวผมจะเอาคู่เล็กโอ้มันไปแล้วหมดแล้วมันหมดแล้ว
คืองานคู่เล็กอะมันดึงดูดลูกค้าเพราะอะไรวะ
มันคัด
คือมันมันเป็นงานคัดแล้วมันสภาพมันสวยเหมือนนางฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากอะพื้นไม่สึกเลย
แต่อันนี้ก็สวยอันนี้เบอร์ใหญ่ก็สวย อันนี้เบอร์ใหญ่ก็สวยก็จะเป็นแบบนี้เบอร์ใหญ่ก็จะเป็นโทนสีพื้นเพราะผู้ชายจะใส่สีพื้นไม่ค่อยใส่แต่เบอร์เล็กมันจะเป็นสีสันสีสันอะไรเงี้ยอย่างที่ใครไปย้อนดูในคลิปหลังๆก็จะมีเบอร์เล็กอะไรประมาณนี้
ไนกี้
นะครับ แต่ก็มีมาอีกนะเดี๋ยวก็มีมาอีกอาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่งจะมีอยู่ประมาณหลุดมาประมาณคัดงานคัดนะครับคู่เล็กงานคัดก็จะประมาณร้อยกว่าคู่เต็มที่แล้วนะนะช่วงหลังมันซักแม่งมันยาก ฝนตกโอ้โหเซ็งเลย ของมาไม่เต็มที่กะของมาให้ถูก เอาเป็นว่า
บางคนก็รอนะบางคนก็รอคู่เล็ก
อ่าคลิปนี้ใครอยาก
Adidas ค่ะ
อ่าร้านนี้เปิดยันให้คัดของยันเที่ยงคืนนะครับผมแต่ขอให้นัด
ไนกี้
มือใหม่หัดขายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ฟิล่า
นัดไว้นะครับจะได้คัดของแน่นอนนัดนัดนัดวันที่จะมาคัดของจะชัดเจนนะครับ
โปรสเปก ไนกี้ค่ะ แล้วก็ Adidas
โอเค อ่ะ แค่นี้แหละพี่น้ำก็มือร้านเราเปิดยันเที่ยงคืนนะครับผม เปิดให้คัดของยันเที่ยงคืน แต่ขอให้นัดไว้ มือใหม่หัดขายขอให้เน้นเรื่องนัดนะครับ คุยรายละเอียด
โทรนัด
ให้ชัดเจนแล้วก็โทรนัดเอาไว้ว่าเราจะมาวันนี้สองทุ่ม พรุ่งนี้สามทุ่มพรุ่งนี้สามโมงเช้าพรุ่งนี้สองโมงเราจะรอ
อ่า เราก็จะได้ลงคิวแล้วก็เราจะรอ ใช่
นะครับสำหรับมือเก่าที่เคยซื้อกันอันนั้นเข้าใจกันอยู่แล้ว เราไม่พูดถึง อันนี้ผมพูดถึงมือใหม่หัดขายแล้วกัน เราจะแนะนำทุกคลิปนะครับอ๋อเอาละเดี๋ยวใครชอบรายการนี้เกี่ยวกับแนะนำตลาดแนะนำสินค้าราคาถูกที่สามารถนำมาต่ออาชีพได้ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์พยายามลงให้เต็มที่เลย
อืม ใครที่เพิ่งมาเจอก็กดติดตามเราไว้เลยนะ
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเราก็จะลงรีวิวรองเท้าอาทิตย์คือของอ่ะแทบจะเข้าทุกวันวันละกี่กระสอบแค่นั้นเอง แต่ว่าที่เราจะรีวิวอ่ะอาทิตย์ละหนึ่งคลิปหรือสองคลิปแค่นั้นเองส่วนมากจะหนึ่งคลิปแน่นอนไม่พลาดแต่สองคลิปได้ดูอีกทีโอเคขอบคุณครับ
ประมาณ อืม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ครับ